เปิดข้อความหมอ-พยาบาล เม้าท์เวียร์และวิกกี้เรื่องท้องแบบนี้ เหมาะสมไหม เมื่อวันแม่ที่ผ่านมา มีข่าวดีจากพระเอกหนุ่มสุดฮอต เวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาวิกกี้ ที่ประกาศผ่านทางอินสตาแกรมว่า ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่แล้ว สาววิกกี้กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก หลังแต่งงานไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแสดงความยินดีจำนวนมาก ก็มีเพียงส่วนน้อยที่วิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุด account Twitter รายหนึ่ง โพสต์ภาพข้อความที่พบว่าเพจดังเพจหนึ่งประกาศข่าวดีข้างต้น มีหมอพยาบาลหลายคนที่ร่วมแสดงความคิดเห็น แต่ทว่าเหมือนจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันมากกว่า จนเกิดดราม่า ทางด้าน account นี้ก็ได้ระบุข้อความว่าเอาหัวโขนเพจหมอมานินทาเรื่องท้องแบบนี้ ยกนิ้วให้เลยครับ ไอสัตว์ เอาเรื่องท้องก่อนแต่ง คลอดก่อนกำหนด มา make fun กันสนุกสนาน แล้วหมอพยาบาลมาเมาส์กันทั้งนั้น ตลาดล่างไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นผู้คนจริงๆ งานนี้ทำเอาเกิดดราม่าสนั่นโลกออนไลน์ ต่างตั้งคำถามว่าเหมาะสมแล้วหรือไม่ที่ทำกันแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com